กระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานี เขต 2 และ โรงเรียนวัดอรัญญาราม การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาของโรงเรียนวัดอรัญญาราม โรงเรียนวัดอรัญญาราม ก่อตั้งเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2467 เดิมชื่อโรงเรียนประชาบาล ตั้งอยู่ที่ตำบลตะกุกขวา อดีตใช้ศาลาการเปรียญของวัดอรัญญารามเป็นสถานที่เรียน ปัจจุบันเปิดสอนระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีเนื้อที่ 12 ไร่ 3 งาน 24 ตารางวา มีเขตพื้นที่บริการจำนวน 1 หมู่บ้าน คือหมู่ที่ 3 ตำบลตะกุกเหนือ อำเภอวิภาวดี จังหวัดสุราษฎร์ธานี ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา โรงเรียนวัดอรัญญาราม ได้มีมาตรการและการดำเนินการภายใต้การบริหารของนางสาวกชกร อาวุธ ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดอรัญญาราม ดังนี้ 1. โรงเรียนวัดอรัญญารามมีการประชุมครูและบุคลากรในโรงเรียนเพื่อเตรียมความพร้อมโดยยึดหลัก 7 มาตรการหลัก 6 มาตรการเสริม และ 7 มาตรการเร่งด่วน 2. โรงเรียนวัดอรัญญารามมีการจัดประชุมผู้ปกครอง เพื่อชี้แจงมาตรการก่อนการเปิดภาคเรียนว่าต้องมีการเตรียมตัวอย่างไรบ้าง สำหรับผู้ปกครองและนักเรียนในวันเปิดภาคเรียน 3. คณะครูและผู้ปกครองมีการจัดเตรียมอาคารสถานที่เพื่อรับการตรวจเยี่ยม และรับคำแนะนำจากสาธารณสุขประจำอำเภอวิภาวดี 4. โรงเรียนเปิดเรียนแบบออนไซต์ได้ หลังจากการได้รับการเข้าตรวจเยี่ยม และประเมินว่าสถานการณ์ปลอดภัยจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอวิภาวดี 5. โรงเรียนวัดอรัญญารามได้รับการนิเทศติดตามจากศึกษานิเทศก์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานี เขต 2 เมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2565 โดยโรงเรียนวัดอรัญญาราม ได้รายงานสถานการณ์ในระบบโปรแกรมรายงานข้อมูลการบริหารจัดการศึกษาภายใต้สถานการณ์โควิด-19 และในระบบสถานศึกษาปลอดภัย MOE Safety Center 6. โรงเรียนวัดอรัญญารามมีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดจากเชื้อไวรัสโคโรนา ตั้งแต่เปิดภาคเรียนจนถึงปัจจุบัน โดยได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองและชุมชน ด้านความปลอดภัยจากสถานการณ์โควิด-19 โดยโรงเรียนได้รับความร่วมมือจากคณะครู ผู้ปกครองและชุมชนเป็นอย่างดีในช่วงเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 และยังไม่มีนักเรียนติดเชื้อไวรัสโคโรนา โรงเรียนวัดอรัญญารามยังคงเข้มแข็ง และตระหนักถึงความปลอดภัยของสุขภาพครู นักเรียน ตลอดจนถึงผู้ปกครองและคนในชุมชน โดยโรงเรียนวัดอรัญญารามจะเป็นสถานศึกษาที่เป็นต้นแบบในการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา แม้เชื้อไวรัสโคโรนายังไม่หมดไป แต่ความใส่ใจในการเรียนและสุขภาพของนักเรียนยังคงเปี่ยมล้นเหมือนเดิม ขอบคุณค่ะ